พี่อากิวันนี้อยากทานของว่างอะไรดี
นั่นสินั่นสิอะไร
butter ไหม butter coconut cracker ไหม
ว้าว butter coconut cracker
โอเคมาลุยกันเลย วิธีการก็ง่ายๆ ตอนนี้เรามี butter coconut cracker นะทุกคน นี่เลยนะ ที่ฟูจิเลือกสำหรับเป็นของว่างยามบ่ายนะคะ รวมไปถึงเครื่องดื่มฟูจิก็เลือกเป็นนมเมจิค่ะ แล้วก็นมข้นหวานฟูจิเลือกเป็นคาร์เนชั่นนะคะ
อื
รวมไปถึง
ม
ทูน่ากระป๋องตัวนี้มันเป็นทูน่าแบบที่เป็นสำหรับทำมายองเนสเนาะทำทูน่าสลัดมายองเนสที่เป็นแบบไขมันต่ำนะฟูจิเลือก Select นะคะทุกคนวันนี้นะคะ รวมไปถึง
ว้าว
ฟูจิตั้งใจจะทำเมนูมอคค่าเพราะฉะนั้นมอคค่ามันจะต้องมีส่วนผสมของโกโก้แล้วก็กาแฟใช่ไหมพี่อากิ เพราะฉะนั้นขั้นตอนง่ายๆฟูจิเลือกกาแฟ
ใช่แล้ว
P5 นะทุกคน มาดูกันเลยว่าฟูจิจะทำได้อร่อยเด็ดขนาดไหนสำหรับของว่างสำหรับเจ้าลูกชายนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือนี่เลยเขย่านมก่อน เขย่านมเปิดฝานะคะ นมเมจิเนี่ยคือเขามีช็อกโกแลตอยู่แล้วในตัว เราก็ไม่ต้องผสมช็อกโกแลตเพิ่มใช่ไหมพี่อากิ
ใช่แล้ว
พี่อากิเป็นคนที่ไม่จิบกาแฟเข้มข้นนะคะ คือใส่เล็กน้อยแต่ว่ามีความหอมนะ ใส่นมลงไปเสร็จแล้วก็ใส่กาแฟตัวนี้ P5 นะคะ ลงไป นี่ แล้วก็คนให้เข้ากันแค่นี้เอง1ซองก็ใช้ได้2แก้วนะทุกคนนะสำหรับ P5 แล้วเอาช้อนคนนะ
อืม
คราวนี้ส่วนเป็นแครกเกอร์ปาร์ตี้ยามบ่ายสำหรับเรา2คนแม่ลูกก็จะเป็นแครกเกอร์ตัวนี้นะคะ เป็น coconut butter นะ butter cracker นะเป็นเนยนะคะทุกคนใน1ห่อเขาจะมีให้15ชิ้นใช่ไหมพี่อากิ
ใช่แล้ว
15ชิ้นเราก็วางวางวางแค่นี้เอง วางวางวางเสร็จปุ๊บใช่ไหมพี่อากิก็แกะตัวนี้ใส่เลยขอช้อนด้วยนะพี่อากินะ เนี่ยขอช้อนด้วยครับ
ให้
นี่เลยเราเรียงแครกเกอร์ไว้รอเลย จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆจะจัดปาร์ตี้ที่บ้านนะพี่อากิรู้ปะ เราก็จัดได้นะ จัดได้แบบเนี้ยแบบง่ายๆทำเป็นเซตๆแบบนี้แล้วก็ตัก ตัวนี้ใส่เข้าไป โรยหน้าแค่นี้เองมันก็จะเป็นเซตปาร์ตี้แบบบุฟเฟ่ง่ายๆเพื่อนๆก็มาทานได้ ใช่ไหมทานได้หลายๆคนด้วย15ชิ้นก็15คำละ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหม แต่พี่อากิกินคนเดียวก็15คำละแต่รู้สึกน้องซูชิจะอยากกินด้วยใช่ไหมซูชิอยู่ข้างๆเห็นซูชิปะ
ใช่แล้ว
ซูชิบอกหอมจังของผมกินด้วยสินะคะทุกคน ตัวนี้ได้15คำเลยทีเดียวนะคะลงทุนประมาณ งบประมาณ200นะคะทุกคนโดยประมาณนะสำหรับมื้อนี้สำหรับอาหารว่างยามบ่าย ของเรา2คนนะ
รวม connection คราวนี้ด้วยนะ
นี่เลย อะไรนะนมคาร์เนชั่นเพื่อนๆก็เอามาชงใส่ในกาแฟก็ได้หรือว่าจะเอามาใส่ในแครกเกอร์ก็ได้นะคือถ้าเราไม่กินทูน่าเราก็กิน นี่เลย
เย้เย
ยัมมี่
้